อ่ามาดูข้อ สี่จุดสาม กันนะครับ เอ่อการแก้สมการเชิงเส้นตัวแปรเดียว เขาบอกว่า สมบัติสมมาตร คือครั้งที่แล้วเนี่ยเอาทบทวนหน่อยเราเรียนสมบัติอะไรบ้างเนี่ยตึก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  อ๋อในนี้ไม่มีนะ แต่ว่า ถ้าถ้าจำได้ครูพูดถึงว่าสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวเนี่ยมันก็คือลักษณะของ คล้ายๆอะไรที่มันเป็นตาชั่งใช่ป่ะตาชั่ง ซึ่งมันก็จะชั่งวัตถุสองชิ้นน่ะเท่าเท่ากัน ดังนั้นถ้าเราบวกเราก็ควรจะต้องบวกสองข้างเราลบสองข้างเราคูณสองข้างเราหารสองข้างใช่ไหมฮะ เอากระดาษขาวขึ้นมาก่อน รวมถึง เรายังสามารถทำอื่นๆเช่นยกกำลังซึ่งเราเรียนแล้วเนาะ ถอดรูทถอดรูท ซึ่งเราเหมือนจะเรียนไปหน่อยหนึ่งแล้วแต่เดี๋ยวเราจะได้เรียนอีกจริงจังนะฮะก็ต้องทำสองข้าง นะครับ เอ่อ ยกกำลังถอดรูทอืมอะไรประมาณนี้นะ นี่คือเรื่องของ การแก้สมการ โดยที่เราจะแก้สมการก็ต่อเมื่อ สมการนั้นน่ะ มีตัวแปรใช่ป่ะ และเป็นจริง ถูกไหมฮะ สมการมีตัวแปร และเป็นจริง เพราะว่า สมการคำว่าสมการความหมายของคำว่าสมการ คือประโยคที่มีเครื่องหมายเท่ากับ นะครับ หนึ่งเท่ากับหนึ่งเป็นสมการที่เป็นจริงหนึ่งเท่ากับสามเป็นสมการที่เป็นเท็จ หนึ่งเท่ากับ x จะสามารถคำนวณหาค่า x ได้ก็ต่อเมื่อมันเป็นสมการที่เป็นจริง ถูกไหมครั้งที่แล้วเราเรียนอะไรประมาณนี้ถูกไหมครับ อ่าครั้งนี้มาดูต่อ เขาบอกว่าการแก้สมการเชิงเส้นมันมีสมบัติเยอะแยะเลยคือสมบัติการสมมาตร a เท่ากับ b แล้ว b จะเท่ากับ a คือสลับสลับกันเท่าได้เขาเรียกว่าสมมาตร สมบัติถ่ายทอดถ้า a เท่ากับ b และ b เท่ากับ c แล้วสรุปได้เลยว่า a เท่ากับ c คือมันถ่ายทอดความเท่ากัน นะ ถ่ายทอดความเท่ากัน สมบัติการบวก ถ้า a เท่ากับ b แล้ว a บวก c เท่ากับ b บวก c นะฮะก็คือเอา c มาบวกสองข้างเหมือนอย่างที่เราทำไปเมื่อกี้นะ หรือสมบัติการลบก็คือเอา c มาลบสองข้างสมบัติการคูณเอา c มาคูณสองข้างสมบัติการหารก็คือเอา c มาหารสองข้างสมบัติการแจกแจงอันนี้คือสิ่งที่ลืมพูดไปเมื่อกี้เนาะ สมบัติการแจกแจงก็คือ เราสามารถที่จะแจกอย่างนี้ได้เราแจกแจงเป็นไหมครับ
เป็นนะคะ
อืม เราจะแจกแจงก็ต่อเมื่อข้างในอ่ะมันเป็นการบวกกันเช่นสี่เหลี่ยมบวกสามเหลี่ยม และข้างนอกมันเป็นการคูณวงกลมอย่างนี้ นะ ข้างในต้องบวกข้างนอกต้องคูณเวลาที่เราแจกแจงเราจะได้เป็นวงกลมคูณ สี่เหลี่ยม แล้วก็บวกวงกลมคูณ สามเหลี่ยมเพราะนั้นสภาพมันก็คือเหมือนเอาไอ้ตัวคูณเนี้ย แจกเข้าไป นะครับ ใช้กับการบวกได้ใช้กับการลบก็ได้ นะลบก็ได้ อย่างนี้นะใช้ได้ทั้งบวกทั้งลบนะครับ วิธีนี้เรียกว่า แจกแจง ตอนนี้ดูๆไปก็ไม่มีปัญหาอะไรเนาะ ก็เดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆนะสมบัติการแจกแจงเนี่ยเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเรียนตั้งแต่ม หนึ่ง ยันม สาม แล้วนักเรียนบางคนก็ยังทำไอ้สิ่งนี้ผิดยันม หก คือแบบเหมือนยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะ นะยันม หก เลย นะครับ เพราะนั้นถ้าต่อไปนี้เราทำเรื่องการแจกแจงปุ๊บ มีตรงไหนที่งงๆไม่เข้าใจถามทันทีนะครับเพราะว่านี่เป็นเรื่องที่สำคัญนะสมบัติการแจกแจง ไปต่อแล้วนะฟึบ เอาละเราจะทำแบบฝึกหัดที่ห้ากัน จริงๆพวกนี้มันง่ายหมดแล้วแหละเพราะว่าเรียนเรียนเรียนไปหมดแล้วเนาะแล้วเดี๋ยวให้ นักเรียนทำแล้วกันเดี๋ยวครูเขียนให้นะ จงแก้สมการต่อไปนี้ทีละขั้นตอนโดยระบุว่าใช้สมบัติอะไรพร้อมทั้งแสดงวิธีตรวจคำตอบอ้าวข้อหนึ่งใช้สมบัติอะไรครับ ข้อหนึ่งใช้สมบัติอะไร
ใช้ การ บวก
บวกด้วยอะไรดี
บวกด้วย สี่สี่จุดแปดสี่จุดแปดลบ ลบหนึ่งจุดสอง ลบสี่สี่จุดแปดเท่ากับครับ
เฮ้ยเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้น้องบอกใช้สมบัติการบวกแต่น้องพูดว่าลบได้ยังไงต้องบวกสิอ่ะสมบัติการบวกอ่ะจะบวกแล้วเนี่ยรอบวกอยู่แล้วสองข้างอ่ะบวกด้วยอะไร
ครูผมบอกว่าสมบัติการลบกับสมบัติการบวกมันรวมกันสมบัติการคูณสมบัติการคูณกับหารมันก็คือรวมกันด้วย
ถูกถูกถูกแต่ว่าสำหรับข้อนี้ใช้สมบัติการบวกถูกแล้วแหละที่เราพูดมาแต่แรกอ่ะ อ่ะบวกด้วยอะไร
บวกด้วย บวกด้วยหนึ่งจุดสองครับ
ถูกต้องครับเหตุผลที่เราจะบวกใดๆก็ได้นะแต่ว่าเราจะต้องบวกเพื่อให้ตัวแปรอยู่คนเดียว หลักการคืออย่างนี้นะ เราจะบวกอะไรก็ได้หรือจะลบอะไรก็ได้หรือจะคูณจะหารจะถอดรูทจะยกกำลังอะไรก็ได้แต่ประเด็นหลักคือต้องการให้ตัวแปรอยู่คนเดียว ไอ้นี่จะหายไปเห็นเปล่า ข้างขวาจะกลายเป็น x อย่างเดียว แล้วข้างซ้ายก็จะกลายเป็นเลข หกตอบแล้วฮะ x ก็เลยมีค่าเท่ากับหก โอเคไหม นี่คือข้อหนึ่งอ่ะข้อสองว่ามาเขียนให้
ข้อสอง สมบัติการลบเหรอ
เออสมบัติการลบเอาอะไรมาลบใครดี อืมเอาใครมาลบใครดี ก่อนที่เราจะใช้สมบัติการลบเราเห็นไหมว่าเศษส่วนมันเท่ากันไหม
ไม่เท่ากัน
อืม เศษส่วนไม่เท่ากันตั้งแต่สมัยเด็กๆเลยคือเราเริ่มเจอเศษส่วนตอนป ห้า ป หก ใช่ไหมฮะ แต่ว่าเราคิดกับมันจริงๆตอนป ป หก เนาะแล้วก็ม หนึ่ง เนาะ เออเศษส่วนไม่เท่ากันแล้วต้องทำยังไงก่อน common sense อืมในกรณีที่เศษส่วนไม่เท่ากันเราต้องทำส่วนให้เป็นยังไงก่อน
ต้องทำส่วนให้เท่ากันครับ
ย่าอันนั้นเรียกว่าคอรนอคอรนอข้อนี้คือ
คอนอข้อนี้คือ สิบห้าครับ
เก่งมาก มาฮะ อ่ะทำให้มันส่วนเท่ากันครับ วิธีในการแก้สมการแล้วทำให้ส่วนเท่ากันเนี่ยนะ หรือ จะพูดว่ากำจัดส่วนไปเลยนะคือให้ให้ส่วนมันหายไปเลยอ่ะเอาคอรนอเข้าไปคูณครับเรียนอย่างอันเนี้ย
เหมือนเรียนไปแล้ว
เออคูณเลยมาอ่าลบ เท่ากับ ทีนี้ต้องคูณด้วยคอรนอใช่ไหมคูณด้วยสิบห้า นี้ใส่วงเล็บก่อนนะ
เดี๋ยวนะคุณเรื่องคารอนอเหรอ
ใช่คูณด้วยคอรนอไปเลยเพราะจะกำจัดเศษส่วนให้หายไป งงตรงไหนไหม
ไม่
อ่ะเกิดอะไรขึ้นเวลาที่เราคูณด้วยคอรนอครับ ข้างขวาก่อนข้างขวาง่ายข้างขวาได้เท่าไหร่
ข้างขวาได้ สี่ เจ็ดสิบห้าส่วนสี่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่มีส่วนมันส่วนสาม สามกับห้าเป็นไงกันได้
ก็ ก็ตัดกันแล้วก็เหลือเป็น ห้าลบห้า
ลบห้าเก่งมากอืมข้างซ้ายล่ะครับต้องคูณแบบไหน เมื่อกี้เพิ่งสอนไปเลย
ก็
ตัวแรก
ได้
คูณทีละตัว
จะได้เป็น
คูณทีละตัวตัวแรก
เอ่อลบเก้าลบห้า
ถูก เอาล่ะต่อไปเราทำยังไงครับผม
จากนั้นก็เอา เก้า เอาลบเก้า เอาลบเก้าบวกสองฝั่งครับ ไม่ใช่เอาเก้าบวกสองฝั่งแล้วเก้าบวกสองฝั่ง
ถูก อ่าบวกเก้าสองฝั่งเลยมา อย่างนี้เนาะ ฝั่งซ้ายจะหายไปจะเหลือแค่ลบ สิบห้า บี ฝั่งขวาก็จะเหลือเลขเท่าไหร่นะสี่ใช่ไหม สุดท้ายแล้วเราตอบได้แล้วว่า b มีค่าเท่าไหร่ครับผม
B มีค่าเท่ากับ สี่ เออสี่ หารด้วยลบสิบห้า
ใช่ ซึ่งจริงๆก็คือเราสามารถเอาลบขึ้นมาเขียนอย่างนี้ก็ได้ ถูกไหม ลบสี่ส่วนสิบห้า มีค่าเท่ากัน โอเคไหม นี่คือข้อสอง ข้อสองแบบทำเองนะเนี่ย ครูไม่ได้ช่วยเลย ครูแค่ เขียนเฉยๆนะครับ โอเค ต่อไป ทำต่อเลยข้อสาม